สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องบัวลักษณ์หนึ่งห้าเก้าจะมาพูดถึงเรื่องการงานการเงินโชคลาภสุขภาพและความรัก ระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ซึ่งในคลิปที่ผ่านมานั้น แม่หมอได้ทำประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปเรียบร้อยแล้ว ใครที่ยังไม่ดูนะคะ ยังไม่ได้ฟังก็สามารถไปย้อนฟังได้ไปรับรับชมรับฟังได้นะคะ เข้าไปที่รูปโปรไฟล์แม่หมอแล้วกดเข้าไปที่ playlist Granny Channel นะคะ ก็จะมีย้อนหลังให้ดูมากมายหลายคลิปนะคะ ในที่ว่าแม่หมอเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤษภาถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภานั้น เพราะว่า ในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนั้น ดาวอาทิตย์ ย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมเวลา สิบเก้าจุดห้าสี่ นาฬิกา ส่วนดาวพระศุกร์นั้นก็ย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภเช่นกันในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมเวลา สิบสี่จุดยี่สิบสี่ นาฬิกาได้ตำแหน่งเกษตรนะคะ แล้วอีกครั้งหนึ่งก็คือดาวพระพุธจะย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมเวลา สิบสามจุดสิบสี่ นาฬิกาเดินเสิร์ชเดินอย่างรวดเร็วด้วยนะคะ แล้วจะเห็นได้ว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤษภาคมเป็นต้นไปในช่วงของเดือนพฤษภานั้น จะมีดาวมาชุมนุมอยู่ในราศีพฤษภเป็นจำนวนมาก มีทั้งหมด ห้า ดวง ซึ่งอีกสองดวงก็คือ หนึ่ง ดาวมฤตยู ซึ่งดาวมฤตยูนั้นมาสถิตอยู่ในราศีพฤษภเป็นเวลาหนึ่งปีเต็มแล้วนะคะ ตั้งแต่วันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นมา แล้วดาวมฤตยูเป็นดาวที่จะสถิตอยู่ในราศีใดราศีหนึ่งใช้เวลาประมาณ เจ็ด ปีเต็ม ซึ่งยังคงเหลืออีกประมาณ หก ปีในราศีพฤษภนะคะ อ่าแล้วก็ดาวพฤหัสบดีก็เพิ่งย้ายมาสู่ราศีพฤษภในวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ดาวพฤหัสบดีนั้นจะสถิตอยู่ในราศีใดราศีหนึ่งใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ปีเต็ม เพราะฉะนั้นในครึ่งเดือนหลังตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ถึง สามสิบเอ็ด จะเห็นได้ว่ามีดาวในราศีพฤษภเป็นจำนวน ห้า ดวงด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มกันที่ดาวอาทิตย์ก่อนนะคะ ซึ่งชาวราศีกรกฎ หรือลัคนาราศีกรกฎนั้นนะคะ เอ่อก็สามารถดูได้ในคลิปนี้นะคะ ใครที่ไม่รู้ถึงลัคนา แต่ว่าเอ่อมีวันเดือนปีเกิดอยู่ระหว่างวันที่ สิบหก กรกฎาคมถึงวันที่ สิบหก สิงหาคม ก็คือราศีกรกฎนั่นเองนะคะ สามารถดูคลิปนี้ได้ด้วยเช่นกัน เพราะว่าแม่หมอทำนายเป็นภาพรวมภาพกว้างเท่านั้น ไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรง หรืออาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ถือซะว่า ดูเพื่อการป้องกัน เพื่อการวางแผนวางแผนในอนาคต แล้วก็ได้ระมัดระวังในสิ่งที่ควรจะระมัดระวังนะคะ ในช่วงของ สิบสี่ พฤษภาคมดาวอาทิตย์ซึ่ง เป็นภพเรือนกดุมภะการเงินรายได้ของชาวราศีกรกฎ ย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภ ไปอยู่ร่วมเรือนกับดาวมฤตยู แล้วก็ดาวพฤหัสบดีซึ่งย้ายไปก่อนหน้านี้แล้ว ดาวอาทิตย์กับดาวพฤหัสบดีเป็นคู่มิตรกันส่งเสริมให้มีความ ที่จะช่วยเหลือกันในเรื่องของ การที่จะหามาซึ่ง การเงินความเจริญรุ่งเรืองความสุข เพราะดาวพฤหัสบดีของชาวราศีกรกฎนั้นเป็นภพสุภะ สุภะหมายถึงความสุขความสำเร็จความเจริญความรุ่งเรืองทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่อาจจะช่วยเหลือในเรื่องของการเงินคอย support ดูแล เรื่องการเงินให้กับชาวราศีกรกฎ แต่ดาวพฤหัสบดีอีกภพเรือนของชาวราศีกรกฎคือภพอริปัญหาอุปสรรคหรือหนี้สิน ปัญหาอุปสรรคหรือหนี้สินหรือความเจ็บป่วย แล้วมาอยู่ร่วมเรือนกับ ดาวมฤตยู ซึ่งดาวมฤตยูนั้นมีทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ค่อยดีในสองด้านนะคะ สำหรับเรื่องที่ไม่ดีก็เป็นดาวอาภัยอาเพศเป็นดาวพลิกโผพลิกผันเป็นดาวไม่สามารถคาดเดาได้เป็นดาวเกี่ยวกับเรื่องของ โรคภัยไข้เจ็บ ภัยร้ายแรง ส่วนด้านดีนั้นก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องนวัตกรรมใหม่ๆเทคโนโลยีสมัยใหม่ เรื่องเกี่ยวข้องกับเรื่องของ การท่องโลกการนำเรื่องของ การพลิกโผพลิกผันในด้านดีๆมาสู่ชาวราศีกรกฎก็ได้เพราะว่า ราศีพฤษภของชาวราศีกรกฎนั้นเป็นเรือนลาภะลาภผลนั่นเองนะคะ ซึ่งชาวราศีกรกฎในช่วงจังหวะนี้ก็จะมีเรื่องของลาภผลผลประโยชน์การเงิน มาจากเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการที่ จะได้มาแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝัน ได้มาโดยที่ไม่นึกไม่ฝันอาจจะได้มาจากการเสี่ยงโชค อาจจะได้มาจากบุตรหลานบริวารคนที่มีอายุน้อยกว่า อาจจะได้มาจากเรื่องของครอบครัวทรัพย์สินที่ดินสิ่งก่อสร้างบ้านเรือนยานพาหนะ หรือจากพี่น้องก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็ ดาวพระจันทร์ซึ่งเป็นตัวตนตนุลักษณ์ของชาวราศีกรกฎนั้นนะคะ ก็ไปดูในดวงดาวพื้นดวงเดิมนะคะว่าดาวพระจันทร์ของตัวเองนั้นสถิตอยู่ในภพเรือนไหน ชาวราศีกรกฎนั้นเป็นคนที่มีลักษณะรูปร่างหน้าตาดีนะคะ เป็นคนที่อ่อนโยน แล้วก็เป็นคนที่มีอารมณ์เซนซิทีฟอ่อนไหวง่าย ดูแข็งนอกแต่อาจจะอ่อนในนะคะ เป็นคนมีเสน่ห์ เป็นคนที่พูดจาอ่อนหวานสุภาพเรียบร้อย แล้วก็เป็นมิตรกับทุกคนนะคะ แต่เรื่องของจิตใจนั้นบางคนบางท่านนั้นก็ มันไม่เหมือนกันนะคะ ต้องไปดูที่ดาวตนุเศษด้วยว่าจิตใจแต่ละคนเป็นอย่างไรนะคะ อ่าก็ ก็จะมีลักษณะตัวตนเป็นดาวพระจันทร์นะคะ รูปร่างหน้าตาดีเจ้าสำอางอะไรพวกนี้นะคะ รักสวยรักงาม เป็นคนที่ชอบดูแลตัวเอง เอาใจใส่ต่อตัวเองนะคะ อ่าแล้วก็ ดาวพระศุกร์ ซึ่งเป็นภพเรือนลาภะและก็เป็นพันธุครอบครัวทรัพย์สินที่ดินสิ่งก่อสร้างบ้านเรือนยานพาหนะหรือครอบครัวนะคะ ก็ย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภนะคะ มาอยู่ร่วมเรือนกับดาวอาทิตย์ ซึ่งดาวพระศุกร์กับดาวอาทิตย์ก็เป็นคู่สมพลกันนะคะ ก็ช่วยกันส่งเสริมในเรื่องของการเงินเรื่องของลาภผลผลประโยชน์ ที่มาจากทรัพย์สินที่ดินสิ่งก่อสร้างบ้านเรือนยานพาหนะ ที่ว่าชาวราศีกรกฎอาจจะได้ลาภผลผลประโยชน์หรือได้รับ เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับครอบครัว เกี่ยวข้องกับเรื่องของการที่ อาจจะมีการที่จะ ผู้ใหญ่คอย support ในเรื่องการเงิน หรืออาจจะมีเรื่องราวที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันในเรื่องของลาภผลผลประโยชน์การเงิน จากการทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ที่ดิน เป็นนายหน้าซื้อขายที่ดิน หรือเป็นเจ้าของธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ อ่า โครง โครงงานเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ หรือทำธุรกิจภายในบ้านเรือนก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะ อาจจะพลิกผูพลิกผันได้มาแบบก้อนใหญ่ก้อนเติบก้อนโต แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับบุญวาสนาแต่ละคนไม่เท่ากันนะคะ บางคนก็อาจจะไม่ได้เลย บางคนก็อาจจะได้เล็กได้น้อย บางคนก็อาจจะได้ก้อนใหญ่ก้อนโตก้อนเติบ ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของแต่ละคนนะคะ ส่วนดาวพระพุธ ก็จะย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม ดาวพระพุธเป็นภพวินาศนะและก็เป็นภพสัจชะ วินาศนะหมายถึงต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศแดนไกลปิดบังซ่อนเร้นอยู่เบื้องหลัง หรือความเสียหายความเดือดร้อน สัจชะหมายถึงพี่น้องเพื่อนฝูงการติดต่อสื่อสารการพูดจาเจรจาการทำสัญญาการเดินทางระยะใกล้การติดต่อในโลกโซเชียลมีเดีย การที่จะพบปะเข้าสังคมอะไรพวกนี้การทำธุรกิจ พูดจาเจรจาเป็นนายหน้าอะไรพวกนี้ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นในช่วงของ ครึ่งเดือนหลังจะเห็นได้ว่าตั้งแต่ สิบสี่ ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภา มีดาวมาอยู่ใน ราศีพฤษภในภพเรือนลาภะทั้งหมดห้าดวงแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงครึ่งเดือนหลังก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของ ทรัพย์สินที่ดิน สิ่งก่อสร้างบ้านเรือนการทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับนายหน้าซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ หรือทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ ก่อสร้างหรือเรื่องเกี่ยวกับ สร้างบ้านสร้างเรือนสร้าง ที่ดินอสังหาริมทรัพย์หรือขายรถยนต์หรืออาจจะทำงานภายในครัวเรือน ได้มาซึ่งการเงินและลาภผล มีความเจริญรุ่งเรือง บางคนบางท่านนะคะมีความเจริญรุ่งเรืองแบบขีดสุด ในปีนี้อาจจะมีความที่ มีความเจริญรุ่งเรืองแบบได้การเงินและลาภผลมากมาย ส่วนบางคนบางท่านนั้นก็อาจจะมาพร้อมกับหนี้สินได้ด้วยเช่นกันเพราะว่าในการทำธุรกิจบางคนบางท่านนั้นอาจจะไม่มีเงินก้อนต้องหยิบยืมนะคะ อาจจะมีการกู้ยืมเงินจากบริษัท ไฟแนนซ์หรืออาจจะบริษัทเกี่ยวข้องกับการเงินธนาคารอะไรพวกนี้นะคะ อาจจะมาเรื่องเกี่ยวข้องกับเรื่องของหนี้สินในการทำธุรกิจในเรื่องของ การที่บางคนบางท่านก็อาจจะมีหนี้สินหรืออาจจะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการมีปัญหาอุปสรรคในเรื่องของการเงินและลาภผล ที่ทำ ทำธุรกิจก็เกี่ยวข้องทำให้ธุรกิจติดขัดมีปัญหาก็เป็นไปได้นะคะหรือการเงินลาภผลที่ได้มานั้นอาจจะมีปัญหาแฝงมาด้วยก็ได้ด้วยหรืออาจจะเป็นแฝงมาด้วยหนี้สินก็บ้าเอ่อก็ได้เช่นกันเช่นว่าได้รับมรดกเป็นบ้านเรือนแต่ว่าบ้านเรือนนั้นก็ยังติดธนาคารอยู่อะไรแบบนี้ก็กลายเป็นว่าติดหนี้มาด้วยอะไรพวกนี้ก็เช่นกันนะคะ ส่วนคู่ครองคนรักนั้นก็ยังคงอยู่ในภพเรือนราศีกุมภพเรือนมรณะ ก็จะห่างๆกันนิดๆไม่ค่อยได้สนใจกันเท่าไหร่ อาจจะว่าคู่ครองคนรักอาจจะเจ็บป่วยหรือเดินทางไกล สำหรับคนที่เป็นคนที่มีคู่ครองอยู่แล้ว ส่วนสำหรับเรื่องของ เอ่อผู้ใหญ่ในบางคนบางท่านก็อาจจะมีความเจ็บป่วย หรือ อาจจะมีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการที่ผู้ใหญ่ อาจจะเดินทางไกล ไปท่องเที่ยวต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะ สำหรับชาวราศีกรกฎในช่วงของเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤษภาคมจนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนะคะ สำหรับคลิปหน้าเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับเดือน พฤษภาแล้วก็มิถุนาสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ขอให้ชาวราศีพฤษภ ขอให้ชาวราศีกรกฎทุกท่านจงมี เงินมีทองมีลาภมีผลมีเรื่องราวที่ดีๆเกิดขึ้นในชีวิตได้มาซึ่งการเงินและลาภผลแบบพลิกโผพลิกผันได้มาแบบก้อนใหญ่ก้อนโตก้อนเติบนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของแต่ละคนเน้นย้ำนะคะเรื่อง ลาภผลนั้นนะคะ การเงินที่จะได้มานั้น มันขึ้นอยู่กับลาภผลขึ้นอยู่กับเงินทองนั้น มันขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของแต่ละคน ซึ่งมันมีไม่เท่ากันนะคะ แต่อย่างไรก็ตามก็ขอแนะนำว่า ให้ทำบุญทำทานบ้าง มันสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมเป็นคนดี แล้วก็ทำสิ่งดีๆให้กับชีวิตตัวเอง สิ่งดีๆก็จะส่งผลให้กับชีวิตตัวเอง อาจจะก่อเกิดเรื่องของที่ใน หก ปีข้างหน้านั้นจะมีความเจริญรุ่งเรืองถึงขีดสุดในชีวิตก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ สวัสดีค่ะ